ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปลี่ยนชื่อ หลินเว่ยเว่ยพาเด็กผู้ชายคนหนึ่งกลับมาที่บ้านเมื่อนางหวงได้ยินเรื่องราวของเด็กผู้น่าสงสารคนนี้แล้วก็ยอมรับอีกฝ่ายโดยไม่กล่าวโต้แย้งอันใดทว่าบุตรสาวคนโตตระกูลหลินกลับบ่นออกมา นางบอกว่าการดำเนินชีวิตของผู้คนบนโลกใบนี้ไม่ง่ายแล้วยังจะรับเด็กเข้าบ้านอีก แค่นี้ก็ทำให้เจ้าดูเป็นคนดีแล้วกระมัง จางหนิวหวาสะดุ้งแล้วพยายามทำตัวราวกับไร้ตัวตนให้มากที่สุดเพราะกลัวว่าจะโดนไล่ออกไปเจ้าหนูน้อยเข้ามาจับมือเขาไว้จากนั้นกล่าวพร้อมรอยยิ้มว่าไปเถิดข้าจะพาเจ้าไปอาบน้ำหลังจากนั้นค่อยไปให้อาหารกระต่ายด้วยกัน หนิวหวาแอบเหลือบมองหลินเว่ยเว่ยแล้วกล่าวว่าข้าข้าไปทำงานก่อนดีกว่า เจ้าหนูน้อยมองเขาตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจากนั้นก็ใช้มือปัดไปมาที่จมูกพลางกล่าวเจ้าไม่ได้อาบน้ำมานานเท่าไรแล้วตัวเหม็นมากไปอาบน้ำก่อนเช่นนั้นคงได้ทำให้กระต่ายน้อยของข้าสลบหมด พอเห็นหลินเว่ยเว่ยไม่ได้แสดงท่าทีอันใดหนิวหวาก็พยักหน้ารับเบาๆเช่นนั้นก็ได้ ภายใต้ความช่วยเหลือของเจ้าหนูน้อยจึงทำให้หนิวหวาอาบน้ำจนสะอาดหมดจดและพาไปใส่ผ้าเนื้อหยาบที่ตนเพิ่งใส่ได้ไม่นานนัก ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเจ้าหนูน้อยได้กินข้าวจนอิ่มท้องทุกวันและยังได้รับการเลี้ยงดูจากน้ำในมิติน้ำพุวิญญาณจึงทำให้ส่วนสูงของเขาเพิ่มขึ้น ดังนั้นเสื้อผ้าที่ทำเมื่อเดือนก่อนหรือกางเกงจึงสั้นเต๋อขึ้นมาหนิวหวาเกิดในครอบครัวยากจนตั้งแต่เด็กจนโตมีช่วงเวลาได้กินอิ่มน้อยมากแม้อายุมากกว่าเจ้าหนูน้อยสองปีทว่าตัวเขาก็ไม่สูงสักเท่าไรเลยเจ้าหนูน้อยยกคิ้วอย่างได้ใจในที่สุดก็มีคนนำเสื้อผ้าของตนไปใส่แล้วหนิวหวาลูบเสื้อผ้าบนร่างกายอย่างหลงไหลเพราะไม่เคยสวมเสื้อผ้าที่ไร้รอยประชุนมาก่อนเขากังวลว่าเจ้าหนูน้อยจะอ้างสิทธิ์แล้วเอาคืนจึงหันไปมองสีหน้าของทุกคนด้วยสายตาหวาดระแวงเสื้อผ้าดีถึงเพียงนี้จะยกให้ข้าจริงหรือ เจ้าหนูน้อยเดินวนรอบตัวอีกฝ่ายหลังจากหัวเราะอย่างมีความสุขแล้วก็กล่าวว่าเสื้อผ้าชุดนี้เล็กไปสำหรับข้าในบ้านก็ไม่มีใครตัวเล็กกว่านี้อีกไม่ให้เจ้าแล้วจะให้ใคร แต่ถ้าต่อผ้าเพิ่มเข้าไปตรงปลายขากางเกงก็ยังสามารถนำมาใส่ได้นะความเป็นจริงแล้วสำหรับหนิวหวาชุดนี้ก็ถือว่าเล็กอยู่พอสมควรทว่าในสายตาของเขานี่ถือเป็นชุดดีที่สุดซึ่งเคยสวมใส่มา นางเฟิงมองแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่บ้านข้ายังมีผ้าสีเดียวกันอยู่อีกประเดี๋ยวเจ้าถอดออกมาก่อนข้าจะปรับแก้ให้ นางหวงก็กล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนในหีบของข้ายังมีผ้าอยู่สองสามพับประเดี๋ยวจะทำเสื้อผ้าสักชุดไว้ให้เจ้าใช้เปลี่ยนเมื่อเจ้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วจะไม่ให้เจ้ามีเสื้อผ้าไว้ใส่ก็คงไม่เหมาะสมหรอกว่าอย่างไรนะทำเสื้อผ้าชุดใหม่ให้ข้าหรือนี่ข้าไม่ได้หูฝาดใช่หรือไม่แม้เป็นเด็กจากครอบครัวฐานะดีในหมู่บ้านของข้าก็ยังได้เสื้อผ้าชุดใหม่เฉพาะฉลองวันปีใหม่เท่านั้นทันใดนั้นหนิวหวาก็มีความรู้สึกอยากร้องไห้ขึ้นมา เจียงโม่หานกล่าวกับเจ้าหนูน้อยว่าต่อไปเขาจะเป็นบ่าวรับใช้ของเจ้าในชื่อของเขามีอักษรที่เหมือนกับของเจ้าอยู่ตั้งชื่อใหม่ให้เขาสิ เจ้าหนูน้อยมีดวงตาเป็นประกายริมฝีปากเปิดออกจากนั้นก็โบกไม้โบกมือด้วยความดีใจข้าหรือข้าตั้งชื่อให้เขาได้หรือข้าต้องคิดให้ดีหน่อยต้องตั้งชื่อที่ทั้งไพเราะและดูดีให้หนิวหวา จางหนิวหวาไม่ต่อต้านการตั้งชื่อใหม่แม้แต่น้อยเด็กสาวที่หมู่บ้านของพวกเขาก็ถูกขายเป็นสาวใช้ให้เศรษฐีในเขตเริ่นอันเจ้านายจึงเปลี่ยนชื่อให้เป็นจุ้ยเอ๋อเมื่อนางกลับมาเยี่ยมครอบครัวก็ยังอวดชื่อใหม่ให้พวกพี่น้องทั้งหลายฟัง การที่เจ้านายเปลี่ยนชื่อให้เขาก็หมายความว่ายอมรับในตัวเขาแล้วต่อไปเขาก็จะเป็นคนของบ้านเจ้านายไม่ถูกใครหน้าไหนด่าหรือทำร้ายโดยไร้ที่พึ่งเหมือนเด็กกำพร้าอีก หลังกระโดดโลดเต้นเสร็จแล้วเจ้าหนูน้อยก็เริ่มคิดไม่ตกชื่ออะไรดีเสี่ยวจ้วงไม่ได้เหมือนเสียงจ้วงน้องชายที่เพิ่งคลอดของพี่ต้าจ้วงชื่อต้าซานไม่ดีเหมือนว่าลุงของวังตงเฉียงก็ชื่อนี้ หลินจือเหยียนดึงผมจุกน้อยบนศีรษะของเขาแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มเจ้าไม่ได้เรียนคัมภีร์สามอักษรกับตำราพันอักษรแล้วหรือสามารถเลือกคำที่มีความหมายดีมาตั้งชื่อให้เขาได้นี่ หอหีบยยักษ์งองูอายุสี่ขวบสามารถเลือกสาลี่ขอไข่ไม้เอกงองูหอหีบยยักษ์งองูอายุสี่ขวบก็เข้าใจในการเสียสละและมิตรภาพอืมเจ้าชื่อเสี่ยวร่างก็แล้วกันหลังครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ในที่สุดเจ้าหนูน้อยก็เลือกอักษรออกมาจากคัมภีร์สามอักษรได้ เสี่ยวร่างเสี่ยวร่างร่างเจ้าหนูน้อยพูดซ้ำไปซ้ำมาสองสามครั้งยิ่งพูดเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่าชื่อนี้ตั้งได้ดีมากหนิวหวาไม่ใช่สิสหายตัวน้อยจางเสี่ยวร่างก็พอใจมากเช่นกันนายน้อยพูดแล้วว่าชื่อนี้หมายถึงการเสียสละและมิตรภาพเป็นสิ่งที่เลือกออกมาจากตำราเขาจึงรู้สึกว่าชื่อนี้ดูเลอค่าขึ้นมาทันที หลินเว่ยเว่ยหยิบซี่โครงที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งออกมาแล้วประกาศว่าเพื่อเป็นการต้อนรับที่เสี่ยวร่างมาอยู่กับบ้านเราเย็นนี้ข้าจะทำข้าวเหนียวนึ่งซี่โครง เจียงโม่หานเหลือบมองนางไม่ได้ตกลงกันแล้วหรือว่าจะทำซี่โครงหมูผัดเปรี้ยวหวานให้ข้า เพียงแค่สายตาของอีกฝ่ายหลินเว่ยเว่ยก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว นางหัวเราะแล้วกล่าวว่าซี่โครงหมูผัดเปรี้ยวหวานมีรสหวานตอนเย็นกินของรสหวานมากไปไม่ดีวันนี้ทำข้าวเหนียวนึ่งซี่โครงก่อนพรุ่งนี้ค่อยทำซี่โครงหมูผัดเปรี้ยวหวานดีหรือไม่ ได้อย่างไรก็ต้องได้ผู้ใดให้คนทำอาหารเป็นเจ้าหลักความสามารถด้านอื่นของเด็กคนนี้ถือว่าอยู่ในระดับธรรมดาทว่าฝีมือในการทำอาหารถือว่าไม่เลวจริงๆทันใดนั้นเจียงโม่หานก็เริ่มตั้งตารอคอยข้าวเหนียวนึ่งซี่โครง การทำข้าวเหนียวนึ่งซี่โครงนี้ตัวข้าวที่ใช้นึ่งกับเนื้อและซี่โครงถือเป็นวัตถุดิบสำคัญชาติก่อนหลินเว่ยเว่ยทำงานในร้านอาหารข้าวเหนียวนึ่งซี่โครงถือเป็นเมนูเด็ดของเถ้าแก่เนี้ยข้าวที่ใช้นึ่งก็ล้วนทำเองทั้งนั้น ข้าวเหนียวข้าวหอมโป๊ยกั๊กพริกมาล่าล้วนถูกล้างด้วยน้ำสะอาดเนื่องจากไม่มีข้าวหอมหลินเว่ยเว่ยจึงได้แต่ใช้ข้าวขาวธรรมดาแทนหลังนำออกจากน้ำแล้วก็ผึ่งให้แห้งในสถานที่อากาศถ่ายเทภายในลานบ้าน เจ้าหนูน้อยและเสียงร่างบ่าวข้านไหมของเขาแย่งกันจุดไฟไฟที่แผดเผาทำให้กระทะแห้งสนิทข้าวเหนียวข้าวขาวและขิงแผ่นถูกคั่วด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งพวกมันมีสีเหลืองนวลค่อยใส่โป๊ยกั๊กและพริกหม่าล่าลงไปคั่วต่อหลังรอให้ข้าวเป็นสีเหลืองทองแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยจากนั้นพักให้เย็น เจ้าหนูน้อยและเสี่ยวร่างได้กลิ่นหอมของการผัดข้าวจึงอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายลงคอโดยเฉพาะเสี่ยวร่างที่ไม่ได้กินสิ่งใดเป็นชิ้นเป็นอันมาหนึ่งวันเต็มกระเพาะจึงส่งเสียงร้องอย่างต่อเนื่อง เขาหน้าแดงและพยายามปกปิดหน้าท้องอันไม่เชื่อฟังของตนเพราะกลัวบรรดาเจ้านายจะคิดว่าตนตะกละแล้วไม่ต้องการรักกันอีก เมื่อข้าวเย็นตัวแล้วหลินเว่ยเว่ยก็หยิบเครื่องเทศขึ้นมาให้เด็กทั้งสองคนละหนึ่งกำมือข้าวผัดหอมกรุ่นคลุกเครื่องเทศช่างผสานกันลงตัวเวลากินจะมีรสสัมผัสกรุบกรอบนำมาทำเป็นขนมกินเล่นของเด็กก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว เจ้าหนูน้อยลองกินสองคำจากนั้นก็นำส่วนที่เหลือยกให้เสี่ยวร่างซึ่งร่อนเร่เป็นขอทานอยู่ข้างนอกได้เดือนกว่าสำหรับเขาแล้วข้าวผัดปริมาณน้อยแค่นี้อาจเป็นอาหารในหนึ่งวันหรือในช่วงสองสามวันเลยก็ว่าได้เขาเห็นมันเป็นของมีค่าจึงค่อยๆหยิบเข้าปากทีละเม็ด หอมจังเลยนี่เป็นของอร่อยที่สุดเท่าที่บ่าวเคยกินมาแม้เป็นตอนที่บิดามารดายังอยู่ในบ้านก็ไม่ค่อยมีของกินดีๆสักเท่าไรนี่เป็นข้าวขาวเชียวนะทันใดนั้นดวงตาของเสี่ยวร่างอก็เริ่มร้อนเผาหลังกินข้าวผัดเสร็จแล้วเขาก็ดื่มน้ำตามหนึ่งถ้วยข้าวผัดในท้องบวมขึ้นเพราะน้ำความรู้สึกอิ่มท้องเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าจินตนาการถึงมาก่อน อีกด้านหนึ่งข้าวที่ผัดกับเนื้อก็ทำเสร็จแล้วหลินเว่ยเว่ยจึงเริ่มทำซี่โครงต่อ นางนำซี่โครงที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นขนาดประมาณสามหลีมีจากนั้นนางก็เริ่มปอกเปลือกมันเทศแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็ก ฮ่าฮ่า ซอสพริกถั่วปากอ้าทำเองซอสถั่วเหลืองกระเทียมสับน้ำข้าวหมักน้ำตาลเล็กน้อยเกลือและน้ำมันถูกคลุกผสมรวมกับซี่โครงเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ราดบนข้าวผัดจากนั้นคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน หลังใส่มันเทศเป็นฐานลงในหม้อแล้วค่อยวางข้าวคลุกซี่โครงลงไปอีกชั้นแล้วนึ่งด้วยไฟแรงประมาณครึ่งชั่วยามเมื่อยกออกจากเตาก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยอีกทีสุดท้ายข้าวเหนียวนึ่งซี่โครงก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์